ตายจริงแล้วเนี่ยฉันไม่ใช่ Suiryu อย่างที่นายเห็นหรอกนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันคือวินสโมซันจิขาดำยังไงล่ะ ก็สวัสดีคนรักวินสโม Suiryu ด้วยนะฮะนะ ก็วันนี้เราจะมาทำการเล่น Suiryu สีดำม่วงนะฮะทุกคนนะ เรามาดูกันนะว่า option ของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างนะฮะทุกคนนะ สีดำม่วงฮะทุกคนนะความโจมตี600,000 HP 2 ล้านเนี่ย ความเร็ว500เลยเหรอ คนนี้เร็วเอาเรื่องเนี่ยโอเคฮะแต่ว่ายังสู้โซนิกไม่ได้ดีเนาะ มาเซตฮะโจมตีนะโจมตีโจมตีโจมตีมันเลยโอเคไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะโจมตีล้วนๆฮะ Suiryu ต้องแบบนี้อยู่แล้วฮะทุกคนนะ Suiryu มันจะออกแทงไม่ได้โอเคปะแล้วทำการเริ่มเลยกันนะ มาแล้วมาแล้ว มาฮะทุกคนนะโอเคโจมตีฮานะไปนี่ไงล่ะดาวใจนี่ไงโอเคทุกคนนะไล่ตีหนึ่งทีนะทุกคนนะนี่ไงไล่ตีหนึ่งที1 ล้านฮะไล่ตีหนึ่งทีโอเค100,000หน้าสลัวบินเตะเลิศด้วยฮะโอเคมาดูกันฮะว่าจะแรงแค่ไหนนะ โอ้มโอ้3,500,000เลยเหรอโอเคไล่ตีหนึ่งทีทุกคนนะมาสตันเลยฮะทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะ490,000ฮะทุกคนนะถือว่าแรงเอาเรื่องฮะแล้วก็จะตีหนึ่งทีแล้วก็บีบหนึ่งทีทุกคนนะ นี่ไงล่ะ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า speed สมากิจใจผมต่ำสุดเลยเนี่ย ต่อยมาเลยปูบอมแทงมาเองโอเค แล้วก็จะตีฮาไปฮะ นี่ไงล่ะ ไล่ตีหนึ่งทีนี่ไงไล่ตีฮะไล่ตีสองตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยเนี่ยจิตตัวพริบตา ต้ม โอเคฮะทุกคนนะ แล้วก็นี่ฮะเลิศลาสโดบินเตะฮะ ตายนี่ล่ะโอ้โหหายไปกับขีดินนะฮะทุกคนนะจมกองดินไปเลยไงมา Suiryu อยู่ตรงนี้ผมวางไว้ตรงนี้ฮะแทงเนาะแล้วก็สมัครกิจใจอยู่นี้โอเค ตรงนี้โอเคปะ
damage ดีทุกคนนี่ไงล่ะแล้วก็ไล่ตีดีมากเกียววินนะทำดีมากไล่ตีเฮียน นี่ไล่ตีนี่ไงล่ะ
เรา combo สองตัวนี้ถือว่าใช้ได้ทุกคนนะมีประโยชน์อยู่ โอเคมา หน้าสลัวบิเตะเลิศฮะทุกคนยอ ทองน้อยปลาทองโก ต้มนี่ไงล่ะ1,300,000ทุกคนนะถือว่าแรงเอาเรื่องนะ damage โคตรสวยเลยฮะเมื่อกี้นะ โอเคมาน่าจะอยู่ที่ทุกคนนะเอาจริงนะ damage มันจัดจ้านกว่านี้ให้ทุกคนนะไอ้ก็แอนเจิลเนี่ย <laughs> บูบอมโอเคเดี๋ยวไว้ เมื่อกี้ถือว่า warm เครื่องไง Suiryu ผม warm เครื่องนะฮะทุกคนนะโอเคมาอีกรอบนึงนะทุกคน เดี๋ยวตีไปฮะ นั่นแหละนาสลัวบิเตะ นี่ไง ปึ้งต้มนี่ไงล่ะถือว่าแรงเอาเรื่องนะเนี่ย ไล่ตีอย่างนี้ทุกคนนะไล่ตี โอเคเรียบร้อยโอเคทุกคนนะเป็นยังไงบ้างฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ